หากไม่เป็นพนักงานประจำคุณจะทำอะไรคะ คุณเคยถามตัวเองหรือเปล่าคะว่าถ้า 60 แล้วต้องเกษียณเหลืออีก 20 ปีอย่างน้อยในชีวิตของคุณ คุณจะทำอะไรดีคะ หลายคนมักจะบอกว่าอยากจะมีธุรกิจเล็กๆในบั้นปลายชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ บางคนบอกว่าอยากมีร้านขายของชำเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ ขายของโชห่วยนะคะ ให้ลูกค้าที่บ้าน บางคนบอกว่าอยากมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะ บางคนทำอาหารอร่อยนะคะ ก็บอกว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเล็กๆเป็นของตัวเองค่ะ แล้วคุณล่ะคะอยากจะทำอะไร แต่ทุกอย่างที่คุณพูดมาต้องใช้เงินทุนค่ะ ใช้ประสบการณ์ตรงนะคะ ใช้ทักษะทางการตลาดและการขายค่ะ วันนี้แม้คุณจะทำอาหารเก่ง ใช่ว่าคนจะทานอาหารกับคุณค่ะ วันนี้แม้คุณจะแต่งตัวเก่งเพื่อนๆชมกันทุกคนนะคะ ใช่ว่าเพื่อนของคุณจะซื้อเสื้อผ้ากับคุณค่ะ วันนี้แม้ร้านคุณจะมีของมากมายนะคะ ใช่ว่าเพื่อนบ้านของคุณนะคะ จะมาซื้อของที่ร้านคุณค่ะ ปุ้ยไม่ได้พูดเพื่อจะทำลายขวัญและกำลังใจของคุณนะคะ หรือว่าทำให้คุณกลัวค่ะ แต่ปุ้ยอยากจะให้คุณอยู่ในโลกของความเป็นจริงค่ะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ก่อนที่จะถึงวัย 60 นะคะ แล้วก็ลงสนามจริงค่ะ วันนี้นะคะ คุณควรเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ อย่างน้อยเรียนรู้ค่ะ ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะทำค่ะ หรือถ้ายังไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณควรจะเริ่มศึกษาเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อจะให้ว่าเวลาที่คุณลงสนามจริงเนี่ย คุณจะมีโอกาสชนะค่ะ เงินที่คุณลงทุนนะคะ จะได้เติบโตขึ้นมางอกเงยออกมาค่ะ เป็นผลเป็นดอกนะคะ ให้คุณได้กินในบั้นปลายชีวิตค่ะ ทำไมปุ้ยถึงถามคำถามแบบนี้คะนั่นเป็นเพราะว่าตัวปุ้ยเองก็เคยเป็นลูกจ้างประจำแบบมืออาชีพเลยทีเดียวค่ะทำไมต้องพูดว่าลูกจ้างประจำแบบมืออาชีพคะนั่นเป็นเพราะว่าปุ้ยเป็นลูกจ้างนะคะมานานถึง 20 กว่าปีเลยทีเดียวค่ะ กว่าจะผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการค่ะ โดยใช้ออนไลน์ 100% ค่ะ เพราะตัวออนไลน์นะคะเหมือนเป็นคานงัดนะคะ หรือเป็นพลังทวีให้กับคุณค่ะ ให้คุณทวีคูณความสำเร็จนะทำให้ความสำเร็จของคุณเกิดได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เรายังสามารถสร้างรายได้ passive income นะคะ จากการทำงานของเราเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ แต่ได้เงินอัตโนมัตินะคะ เข้ามาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งปุ้ยได้พิสูจน์แล้วด้วยตัวเองค่ะ เพียงคุณต้องหาจุดแข็งและตลาดของคุณให้เจอนะคะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ และใช้ออนไลน์นะคะ เป็นเหมือนพลังทวีค่ะ ทำให้ความสำเร็จของคุณเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าคุณยังค้านในใจของคุณอยู่ค่ะว่าคุณอายุมากแล้วทำไม่ได้หรอกเพราะออนไลน์เป็นเรื่องของคนยุคใหม่ค่ะ ปุ้ยเนี่ยแหละค่ะเป็นคนอายุ 51 นะคะ เป็นตัวอย่างของคนอายุมากค่ะ ที่มาทำออนไลน์นะคะ และสามารถสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองได้สำเร็จค่ะ โดยเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ แต่ถ้าคุณมองว่าวิธีการมันยากเกินไปค่ะสำหรับคนวัย 40 บวกนะคะ ปุ้ยจะบอกคุณว่านะคะ คลิปแรกของปุ้ยนะคะทำตอนที่ปุ้ยยังดูยอดวิวไม่เป็นกดไลค์ไม่เป็นค่ะ ปุ้ยทำคนเดียวนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็วันเดียวสำเร็จค่ะ แล้วคุณล่ะคะตอนนี้ดูยอดวิวยอดไลค์เป็นหรือยังคะถ้าคุณทำเป็นแล้วก็คุณทำได้แน่นอนค่ะ ตอนนี้คุณพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ที่คุณอยู่ค่ะ มาเริ่มนับหนึ่งในธุรกิจที่คุณฝันนะคะปุ้ยคิดว่าตอนนี้เป็นยุคทองนะคะ ของคนเสื่อผืนหมอนใบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉะนั้นนะคะพนักงานออฟฟิศอย่างเรานะคะจะต้องก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการได้แน่นอนค่ะ ออนไลน์สามารถช่วยให้คุณสร้างตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยต้นทุนที่ต่ำมากค่ะ และยังช่วยเร่ง speed ความสำเร็จของคุณให้เร็วขึ้นค่ะ เพียงคุณนะคะต้องรู้จุดแข็งของตัวเองนะคะ และนำมันมาใช้ประโยชน์ค่ะ แล้วก็ศึกษาค่ะว่าจะสื่อสารมันออกมาได้ยังไงนะคะ ถ้าคุณทำได้นะคะปุ้ยเชียร์ให้คุณลงมือทำเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ